สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำเหตุการณ์ที่ เปโตรปฏิเสธพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 54 ถึงข้อที่ 62 นะครับ ในเนื้อความของข้อที่ 54 ถึงข้อที่ 57 มีเนื้อความอย่างนี้ครับ เขาก็จับพระองค์พาเข้าไป ในบ้านมหาปุโรหิตประจำการ เปโตรติดตามพระองค์ไปห่างๆ เมื่อเขาก่อไฟที่กลางลานบ้านและนั่งลงด้วยกันแล้ว เปโตรก็นั่งอยู่ท่ามกลางเขา มีสาวใช้คนหนึ่งเห็นเปโตรนั่งอยู่ในแสงไฟ จึงเพ่งดูแล้วก็ว่า คนนี้ได้อยู่กับคนนั้นด้วย แต่เปโตรปฏิเสธว่าแม่เอ๋ยคนนั้น ข้าไม่รู้จัก นั้นเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เมื่อพระเยซูคริสต์ถูกจับไปสอบสวน แล้วก็พาไป ไว้ที่บ้านของมหาปุโรหิต ซึ่งเวลานั้นก็คือคายาฟาสเป็นมหาปุโรหิตประจำการนะครับ เปโตรก็ตามพระเยซูไปห่างๆ เพราะสาวกคนอื่นๆก็หนีไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่เปโตรที่ตามไปห่างๆแล้วไปนั่งอยู่ท่ามกลางคนใช้ แล้วก็มีคนใช้ผู้หญิงนั้น เพ่งดูเอ๊ะคนนี้คุ้นๆหน้านะ แล้วในสุดก็บอกมาในกลางวงนั้นว่าคนนี้แหละ บอกคนนี้ก็อยู่คนนั้นด้วยนะ และพี่น้องเห็นไหม คนที่พระเยซูทรงรักแล้วเป็นสาวกที่พระองค์ไว้วางใจคนหนึ่งนะครับกลับบอกว่าแม่เอ๋ยคนนั้นข้าไม่รู้จักนะนี่เป็นครั้งแรกแล้วนะครับ แล้วอีกสักครู่หนึ่ง ในข้อต่อไปนะครับอีกสักครู่หนึ่ง มีอีกคนหนึ่งเห็นเปโตรจึงว่า เจ้าเป็นคนในพวกนั้นด้วย เปโตรจึงบอกว่า พ่อเอ๋ยข้าไม่ได้เป็น นี่ปฏิเสธ ครั้งที่สองแล้วนะ แล้วก็อยู่มาอีกประมาณ อีกชั่วโมงหนึ่ง มีอีกคนหนึ่งยืนยันแข็งแรงว่าแน่แล้ว คนนี้อยู่กับเขาด้วยเพราะเขาเป็นชาวกาลิลี แต่เปโตรพูดว่าพ่อเอ๋ย ที่ท่านว่านั้นข้าไม่รู้เรื่อง เมื่อเปโตรกำลังพูดยังไม่ทันขาดคำ ทันใดนั้น ไก่ก็ขันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีไก่ขันประกอบด้วยนะ เพราะเหตุการณ์นี้นะครับ ที่เปโตรปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง พอครั้งที่3กำลังที่ตอบปฏิเสธอย่างแข็งขันนะครับ ไก่ก็ขัน เปโตรก็สำนึกได้ และพระเยซูในนี้บอกว่า ในข้อที่61ก็บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเหลียวดูเปโตรแล้วเปโตรก็ระลึกถึงคำของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้แก่เขาว่า วันนี้ก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง เหตุการณ์นี้เกิดก่อนก็คือเมื่อพระเยซูบอกว่าพระองค์จะต้องถูกทนทุกข์นะครับถูกจับ และทนทุกข์ เปโตรคนนี้แหละที่เคยบอกว่า ไม่ว่าจะติดคุกไม่ว่าจะตายหรือไปไหน ข้าพงก็จะติดตามพระองค์ไป แล้วพระเยซูก็บอกว่า ก่อน ไก่ขันท่านจะปฏิเสธเราถึง3 ครั้งเหตุการณ์นั้นก็เป็นจริงนะครับ เปโตรก็เลยสำนึกได้แล้วก็ออกไปร้องไห้ข้างนอกนะครับ พี่น้องครับในเหตุการณ์นี้ก็ได้ข้อคิดว่าแท้จริงพระเยซูคริสต์ได้เตือนสาวกของพระองค์แต่แรกแล้วในข้อที่31 32พระองค์ก็ได้บอกว่า ซาตานได้ขอที่จะทดสอบ สาวกของพระองค์ แต่พระองค์ก็อธิษฐานขอ ให้ โดยเฉพาะเปโตรเนี่ย ให้ไม่ขาดความเชื่อ แล้วเปโตรก็บอก และพระเยซูก็บอกกับเปโตรว่าเมื่อท่านหันกลับหรือกลับใจใหม่แล้วให้หนุนใจเพื่อนสาวกด้วยกันนะ ให้คนอื่นๆด้วยนะ พระเยซูก็บอกอย่างนี้ แล้วพระองค์ก็เตือนทุกคนที่สวนเกสเซมาเนขณะที่พระองค์ไปอธิษฐานนั้นน่ะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้น่ะ สาวกหลับหมดเลยเพราะกลางคืนนะครับก่อนที่พระเยซูจะถูกจับเนี่ยพระเยซูไปอธิษฐานกับองค์พระเจ้าจน เหงื่อเนี่ยออกมาเป็นเหมือนเลือดเลยนะครับ แต่กลับมาจากอธิษฐานถึง3 ครั้งสาวกก็หลับทั้ง3 ครั้ง พระเยซูก็บอกว่า จงอธิษฐาน เพราะว่า ความอ่อนแอถ้ามีความอ่อนแอนะครับเราก็จะถูกล่อลวงถูกทดลองได้ พระเยซูก็เตือนมาตลอดแต่ในที่สุด สาวกก็ อ่อนแอในการอธิษฐาน และในที่สุดก็ถูกล่อลวงถูกทดลองจนเปโตรต้องปฏิเสธพระองค์ เพราะนั้น พระธรรมตอนนี้ก็เป็นข้อคิดบนบทเรียนกับเราว่า หลายครั้งเราอาจจะล้มเหลวในการที่เรามีความเชื่อในพระเยซูเราอาจจะ ผิดพลาดเราอาจจะล้มลง ในความผิดความบาปได้แต่ พระเจ้าปรารถนาให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แล้วพระเยซูก็อธิษฐานเพื่อเราอยู่ทุกวันนี้ ให้เรา กลับใจใหม่ ให้เราพึ่งพาพระองค์ถ้าเราพึ่งกำลังของเรา โดยเราไม่อธิษฐานพึ่งพาพระองค์เราก็มีโอกาสที่จะ ล้มเหลว ผิดพลาดพ่ายแพ้เหมือนกับ เปโตรได้ แต่ขอให้เราได้กลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่เพราะพระเยซูคริสต์ปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่กับพระองค์และเดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อที่มั่นคงตลอดไปนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ